สวัสดีครับ
ดีเด้อ มามา
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยแต่ว่าสิทธิ์ตอนนี้อยู่ที่พี่เลียมใช่ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเอฟเอกรุ๊ปครับผม
อ่า ก็เป็นแหวนเพชรเล็ก
ครับศิษย์ปินสยามหรือเอฟเอกรุ๊ป
สิทธิ์ปิ่นสยามหรือว่าถ้าขึ้นชกใช้ FA Group
เอฟเอกรุ๊ปครับ
เปลี่ยนชื่อปะ
เป็นพีรพลครับในบัตรมวย แต่ว่าในหนังสือมวยอะเป็นพีรพลเป็นเป็นแหวนเพชรเล็กครับ
แต่ในหนังสือเป็นแหวนเพชรเล็ก
แต่ในบัตรมันจะมีหนังสือและบัตรครับ ในเล่มหนังสมุดอะมันจะเป็นชื่อแหวนเพชรเล็ก
อ่าฮะ
แต่ในบัตรบัตรอะเป็นพีรพลครับเพราะว่า
อ๋อมันมีบัตรกับมีเล่มเหรอพี่เออผมไม่เคยเห็นว่ะ
แต่เพราะว่า
เคยเห็นเล่มสีฟ้าฟ้าปะ
ชื่อเดิมใช่ครับ
แล้วบัตรเป็นยังไงอ่ะอันนี้บัตรของกก
บัตรก็เหมือนบัตรประชาชนครับ บัตรกกทเลยครับ
อ๋อ
แล้วมันมีชื่อเดิมอยู่ในกกทจากเดิมที่เราเคยเป็นพีรพลเอเบกรุ๊ปตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่แรกตัวเล็กๆอะครับ
อ่า อ่า
แล้วมาเปลี่ยนเป็นแหวนเพชรเล็กศิษย์ปิ่นสยาม
อ๋อพี่พีรพลนี่ชื่อก่อนชื่อก่อนก่อนแหวนเพชรเล็กอีกเหรอ
เอฟเอกรุ๊ปก่อนมาเลยครับ ครับเป็นเอฟเอกรุ๊ปมาตั้งแต่ยี่ห้ากิโลครับ
อ่าตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับแล้วก็ย้ายมาเป็นศิษย์ปิ่นสยาม
อ่า ของพี่บอล
ครับ แล้วก็โตมาแล้วก็เข้ามาเอฟเอกรุ๊ปเหมือนเดิมครับ
FA อ่า
ตอนนี้ก็สรุปว่าเป็นของเอฟเอกรุ๊ปครับ
สรุปว่าตอนนี้ใช้ชื่ออะไรกันแน่พี่
พีรพลพีรพลเอฟเอกรุ๊ปตอนนี้ครับ แต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนอยู่ครับ
ไฟต์นี้ขึ้นชื่อขึ้นชกก็ใช้พีรพลอยู่นะ
ครับ แต่ว่าอยากจะให้เป็นแหวนเพชรเล็กอะครับ เพราะว่าครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันมีทั้งสองทั้งบัตรทั้งเล่ม
เออ
ผมอยากจะให้เป็นแหวนเพชรเล็กเอฟเอกรุ๊ปนะครับ
ชื่อแหวนเพชรเล็กจะดีกว่าชื่อพีรพลหน่อยไหม
ใช่ครับเพราะว่าแหวนเพชรเล็ก ตั้งแต่เป็นแหวนเพชรเล็กยังไม่แพ้ใครครับ แต่เป็นพีรพลแพ้ไปแล้วหนึ่งไฟต์
อ๋อ
มันผมว่าอยากจะให้ไปเปลี่ยนทีแรกว่าจะไปเปลี่ยนนั่นแหละครับ
เออเออเออ อ่า แหวนเพชรเล็กที่ไม่แพ้ใครนี่ประมาณกี่ไฟต์ได้พี่
แปดไฟต์แปดไฟต์ได้
แปดไฟต์ไม่แพ้ใคร
อย่าจากต่างจังหวัดมาเข้ามาในกรุงเทพก็ยังไม่แพ้ใครชนะแมงมอสชนะอ่า
เสือสยาม
เสือสยามชนะหลายตัวอยู่ครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้ว เห็นสูงขึ้นเร็วมากเลยนะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม
เฮ้ย ไม่ถึง
ร้อยเจ็ดห้า
ถึงเหรอ
ผมร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
โอ้แป๊บเดียวเองอะร้อยเจ็ดห้านี่อายุเท่าไหร่อะ
สิบห้าปีครับผม
อ้าว ก็ต้องสูงอีกดิ
ครับ
โหจะมีตัวต่อยไหมเนี่ย
น่าจะมีร้อยแปดสิบแน่ครับ เพราะว่าเด็กกินนมนมตั้งแต่เด็กครับ
โอ
กินนม้จืดครับ
ร้อยเจ็ดห้าอายุสิบห้าปี
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามโลแล้ว
ครับผม
เป็นไงเอ่อรายการคลอดแล้ววันไหนครับ
วันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าเจอกับ
ครับ เจอกับไอ้ประตักชัยครับ ปากบางค้า
ปตัก
บางค้าข้าว
ข้าว
ชัยปากบางค้าข้าวมวยป้าย
หรือประดับชัยทีเอ่อ
เส้นดีมวยไทยครับ
ซินบีมวยไทยครับ
อ่า เป็นไงบ้างพี่คนนี้เก่งไหม
เขาชื่อขึ้นเขามาแค่ ก็ผมก็มองว่า
เป็นมวยยังไงอ่ะ
ก็พื้นๆครับก็ดูว่าในคลิปก็เห็นต่อยแล้วครับ
อ่า
ต่อยกับเอ่อเดินชนเป็นมวยเข่าคล้าย ๆ กันครับ
ครับ
แต่จะกินกันที่การฟิตซ้อมครับ ผมคิดว่า
เขาเป็นมวยเข่านะ
นะครับ ครับ
อ่า
ผมคิดว่าการเตรียมตัวเราดีกว่า
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเราซ้อมมาจะเข้า สี่เดือนแล้วครับสามเดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ ซ้อมตลอดเข้าสี่เดือน
ครับตั้งแต่ต่อยแพ้ธนุพิษมาก็ยังไม่ไปไหนครับซ้อมอยู่ตลอดครับ ซ้อมอยู่ตลอดครับ
อุ้ย
ตอนนี้ร่างกายก็
นี่ทำไมรายการหายไปตั้งสี่เดือนเลยเนี่ย
ก็โปรโมเตอร์ครับ ก็ฝากที่โปรโมเตอร์ด้วยครับ
อ่าเฮ้ยแต่ไฟท์ที่เจอธนูพิษผมจำได้ที่ช่องที่อ้อมน้อยอ่ะ
ผม ไปแทนครับไปแทนครับ ไปแทนครับ
อืม โอ้จากไฟท์นั้นคือไม่ได้ต่อยอีกเลยเหรอ
ไม่ได้ต่อยเลยครับ
คือยังไงมวยดีปีละครั้งเหรอหรือว่ายังไง
มวยดีปีละครั้งครับ เพราะว่าต่อยมวย
เออ
ก็ต่อยมวยมานานแต่ไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อยได้ต่อยครับ ปีละหนึ่งครั้งเพราะว่าไปซ้อมหลายที่เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ที่ค่ายมวย
อ่าฮะ อ่า สิบเก้ามีนา
19 มีนาครับ
ที่
อ้อมน้อยครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่
ที่อ้อมน้อย เขาเป็นมวยเข่านะแล้วมีอาวุธอะไรน่ากลัวอีกไม่มีหมัดศอกเสริมอะไรอย่างนี้ไหม
คู่สี่ครับ ก็ผมคิดว่ามวยคู่นี้สนุกครับ
อ่าเขามีหมัดศอกเสริมไหมพี่หรือว่า
เพราะว่า เพราะว่าเบรกเขาปล่อยมาร้อยเก้า
อ่า
เราที่แรกเราต่อยร้อยเจ็ดแต่ตอนนี้น้ำหนักเราก็ไม่ต้องคิดกังวลว่าเราต้องลดเยอะ
อ่า อ่า
แล้วผมคิดว่า
ร้อยเก้าทำสามโลได้
ครับการ
ครับผม
กับ
เตรียมตัวผมคิดว่าพร้อมครับ
อ่าเพราะว่าซ้อมมานานมาก
ครับ
สี่เดือนหายไปจะอืดไหมเวลาขึ้นชก
ก็ไม่ครับผม
อืมพิกัดร้อยเก้าก็ก็ใหญ่
ครับ
ใหญ่ไปแต่ก็ไม่ต้องทำเยอะอย่างนี้เหรอ
ครับผม
ร้อยเจ็ดทำได้
ครับ
อ่า
ร้อยหกก็ได้ครับร้อยเจ็ด
ร้อยหกร้อยเจ็ดได้ในมุมเราที่ดูคลิปคู่ชกเป็นยังไงบ้าง
ร้อยหกก็ยาก
ก็
มีเข่า
ครับผม
เหนียวไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่าดูใครแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าวงในเขากับเรา
ดูที่การฟิตซ้อมครับผม
อ่า แต่ว่าเรานี่ได้ลอยกว่าชัดเจนไหม
ครับผมชัดเจนครับครับผม
น่าจะลอยกว่าเนาะ อ่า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 ช่วงหลังนี่มีมีแพ้ชนะใครบ้าง
ครับ ก็ชนะเสือเอ้ยชนะแมมมอสแล้วก็มาชนะเสือสยาม
ครับ
แล้วก็มาแพ้ธนูพิษครับ
อ่า แพ้ธนูพิษไฟต์ล่าสุดที่อ้อมน้อย
ก็หยุดมาสี่เดือนเลยครับ
ไฟต์นั้นที่แพ้เพราะว่าไปแทน
ครับ
ไปแทนแล้วกัน
รู้ตัวกี่วันพี่
ก็ได้สิบวันอยู่ครับ แต่การเตรียมตัววันนั้นน่ะ เด็กมันเจ็บข้อขาครับ เราเตะขวาไม่ได้
อ่า อ่า
เราก็เดินจับอย่างเดียว แล้วเราไม่มีอาวุธเสริมเข้าไปครับก็รู้ๆอยู่ว่าการฟิตซ้อมเรามันเร่ง
อืม
มันเร็วอัตโนมัติอะครับ
เดี๋ยวนะ ไฟต์ธนูพิษผมกำลังนึกภาพเกมการชกอยู่
สามยกเราก็กำลังเบียดได้ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ แต่เรามาล้ม
แล้วยกสี่
เรามาล้มปลายยกสามล้มปุ๊บ
มาล้มไปยกสาม
ลุกขึ้นมาหมดแรงครับ เพราะว่า
ลาลูกช้าละ
เพราะว่าเราไม่ได้ต่อยนานแล้วก็มีการเจ็บข้อขา
อ่า อ่า
วันนั้นนะครับ
สี่ห้าก็เลยแพ้ไปเลย
สี่ห้าก็เดินจับไม่ออกอาวุธ เดินแค่หมดแรงไปเลยครับ
จับได้คิดได้ทำไม่ได้
จับได้ราคาเขาก็ไปแล้วครับ ไปไกลแล้วเราก็เดินต้องเดินต่อยครับ
ครับ อ่า เที่ยวนี้ปั้มใครบ้าง
ต้องกับหนองคายแล้วก็พี่โยธินครับ
ปั้มกับพี่โยธินด้วย แล้วก็พี่หนองคายด้วย
แล้วก็ฝรั่งครับ
แล้วก็ฝรั่งด้วยฝรั่งร้อยแปดสิบกว่าเนี่ยมีแน่
ครับผม
ส่วนสูงอ่ะ อ่า ไฟต์นี้ก็จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่เก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
หลังจากไฟต์ที่แล้วแพ้ธนูพิษไปกับธนูพิษนี่กี่รอบอะครับธนูพิษเนี่ย
รอบเดียว
รอบเดียว ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปยังเจอกันได้อีกไหม
ก็ขออยากขอแก้มือครับ
อ๋อยังเจอกันได้นะ
อยากขอแก้มืออีกสักครั้งหนึ่งขอให้โปรโมเตอร์จัดแล้วให้มีการฟิตซ้อม
น้ำหนักยังเจอกันได้นะ
อ่าสักเวลาสักยี่สิบยี่สิบวันขึ้นครับ
ไฟต์ก่อนนี่กับธนูพิษนี่พี่กัดเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปด
อ๋อ ก็ก็ไม่ต้องทำเยอะเพราะว่าไปไปไปเตรียมตัวไปแค่นั้น
ครับ ร้อยร้อยร้อยแปดครับ
อ่า
แต่ถ้าไฟท์ที่จะถึงเนี่ยครับ ถ้าชนะอยากจะต่อยแก้มือกับธนูพิษครับ
อ่าไฟต์นี้พี่เสริมอะไรให้บ้าง เมื่อกี้เห็น
ก็ความแข็ง
train อยู่นะเมื่อกี้
ความแข็งแรงแล้วก็เหลี่ยมเข่าครับ
อ่า
ขวางหน้าปลายแทงครับไม่ต้องไปล็อกเยอะเพราะว่าเรายาวกว่า
อ่า มวยสมัยนี้ต้องขวางหน้าเนาะมันจะเห็นนะชัดนะ
อ่าเพราะเรายาวกว่าเราก็ขยับเข้าไปก็ขวางหน้าซ้ายขวามีศอกเสริมครับ
อ่า อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวดูไฟต์นี้ของแหวนเพชรเล็กหรือว่าพีละพล
ครับครับก็ฝากติดตามด้วยครับผม
นะครับ ได้ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ